งาน fret ครับ ตัวนี้ลง fret เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำค่อนข้างยากนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้ องศาเป็น เก้าจุดห้า ครับ ทาง shop ทำการปรับ slope ของ fingerboard ใหม่ แต่ปรับได้เท่านี้นะครับ ให้โฟกัสที่หน้า fret หน้า fret ตอนนี้คือดีมากนะครับ หน้า fret คือโค้ง slope ได้องศา เก้าจุดห้า ทั้งระนาบคอครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ มันจะมีร่องรอยของ fingerboard พวกนี้ที่เสียหาย อันนี้ก็ต้องยอมนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของอากิจกรรมในอดีตที่ผ่านมาแล้วที่เคยเป็นนะครับ มันเป็นเหมือนกับ past simple tense นะครับ มันผ่านไปแล้วนะครับ <coughs> แต่ตอนนี้ให้โฟกัสที่หน้า fret หน้า fret กับระบบ fret ตอนนี้ที่ลงไปคือดีเยี่ยมมากครับ fingerboard เราแก้ไขไม่ได้นะครับ เพราะอดีตมันผ่านไปแล้ว มันเกิดขึ้นไปแล้ว ตอนนี้เราโฟกัสที่เรื่องของหน้า fret ใหม่ การ set up ใหม่ การทำระบบส่วนควบใหม่นะครับ